สำหรับผู้คนที่สัญจรผ่านบริเวณแม่น้ำน่านสะพานร่วมใจใกล้กับศาลเจ้าเจ้าพ่อปุ่นเท่ากงเจ้าพ่อหลวงกงก็จะพบเห็นรถสามล้อแดงที่บรรทุกของเก่าเต็มคันรถเบ็ดตกปลาหลายคันและมีแผ่นป้ายข้อความเขียนติดเอาไว้ด้านหลังที่นั่งว่านักประพันธ์บ้านนอกครูเพลงเพชรเมืองพิจิตรจากการสอบถามพบว่าครูเพลงที่พูดถึงมิใช่นักตกปลาธรรมดามีดีกรีเป็นถึงนักแต่งเพลงให้นักร้องดังมาแล้วหลายคนทั้งชีวิตแต่งเพลงมาแล้วกว่าร้อยเพลงนายวิจิตรใจมุ่งดีหรือลุงเปียกอายุย่างเข้าวัยห้าสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหกหมู่แปดบ้านเนินสมอตำบลป่ามะคากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรประกอบอาชีพรับจ้างร้องเพลงในงานต่างๆแต่ถ้าหากว่าไม่มีงานก็จะมานั่งตกปลาอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านสะพานร่วมใจเป็นประจำทุกๆเช้าวันเสาร์ลุงวิจิตรจะไปช่วยร้องเพลงที่ตลาดนัดนี้เพื่อน้องเพื่อเป็นการช่วยสร้างสีสันให้แก่ตลาดนอกจากนี้ลุงวิจิตรยังมีความสามารถในการแต่งเพลงโดยรู้จักกันในชื่อครูเพชรเมืองพิจิตรหรือลุงวิจิตรนะคะที่หลายๆคนเรียกว่าครูเพชรเมืองพิจิตรก็ต้องบอกว่าเคยแต่งเพลงและร่วมงานกับศิลปินลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมาแล้วหลายคนนะคะก็เช่นยอดรักสลักใจสดใสร่มโพทองและไพบูลย์ไพรวันเพลงที่แต่งออกไปแล้วที่ได้รับการตอบรับที่ดีล่าสุดก็คือขับร้องโดย นายไพบูลย์ไพรวันหรือว่าน้องชายของยอดรักสลักใจนะคะก็คือเพลงแด่น้องยอดรักหรือว่ายอดรักยังไม่ตายจากแฟนเพลงซึ่งเพลงนี้ตนตั้งใจแต่งให้แก่ยอดรักสลักใจเพื่อเป็นการรำลึกถึงยอดรักราชาลูกทุ่งไทยค่ะ
เพลงนี้ใช้ไม่ได้เลยครับใช้ได้เพลงเดียวครับ
อ๋อใช้ได้เพลงเดียวด้วย
ครับ
ใช้เพลงอะไรครับที่ใช้ได้
ใจเอ๋ยใจครับ
ไอ้ที่ว่าใช้ไม่อ๋อ ลองให้ฟังสักนิดได้ไหมครับ <chuckles>
ใจเอ๋ยใจ ใจหนอใจของคน ใจเอ๋ยใจ ใจหนอใจของคนหมุนเวียนเปลี่ยนวนอยากรู้ใจคนนั้นมีกี่ใจ เมื่อก่อนละอีตอนรักพี่คนดีบอกจะไม่รักใครเดี๋ยวนี้น้องมาเป็นอื่นเดี๋ยวนี้น้องมาเป็นอื่นทุกวันทุกคืนพี่ต้องยืนร้องไห้
อ๋อเพราะมากเลยนะครับ
คนรู้จักทั่วๆไปก็คือ ร้านทองแม่ทองกี้
ร้านทองแม่ทองกี้อ๋อร้องยังไงครับที่ครู
จะซื้อทองใหม่หรือขายทองเก่าเขาบอกพวกเราไปร้านแม่ทองกี้ ทองใหม่ราคายอมเยารับซื้อทองเก่าให้ราคาดี เปอร์เซ็นต์ทองรับรองไม่ขาดทองเยาวราชร้านแม่ทองกี้ลวดลายใหม่ๆสวยๆคุยกันง่ายด้วยผู้จัดการใจดี
<chuckles>
อยู่ที่ถนนศรีมาลาหากท่านไปหาร้านแม่ทองกี้ไปซื้อทองรับรองถูกใจ ไปขายทองรับรองถูกใจจะจะซื้อใหม่ต้องย้อนไปอีกที
อ๋อ